สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 15 นะครับเมษายน 2566 นะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์วันนี้ก็ จะออกเวลา 3:05 น.นะครับเหมือนทุกวันทุกวันนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์นี้ก็จะมีเฉพาะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเป็นหุ้นจากนิวยอร์กนะครับสหรัฐอเมริกานะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้ศึกษาดูแนวทางก่อนนะครับแล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามก่อนไว้เลยเพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับวันนี้ก็เป็นวันสีม่วงนะครับวันสีม่วงวันเสาร์นะครับเช้าวันเสาร์นะสำหรับเวลาประเทศไทยว่างั้นเถอะนะ เช้าวันเสาร์นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมได้เลยนะครับจดเอาทุกตัวนะจดเอาทุกตัวเลยนะครับ4 5 6เน้นที่4กับ5นะครับ ตัวรองคือ6นะ4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 4 1 1 4นะครับส่วน5ก็5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5นะครับตัวรองนะครับรองคือ6นะครับ6นะครับ เน้น ตัวเน้น4กับ5นะครับขอเน้นที่4นะ วิ่ง รูดนะครับวิ่งรูดนะครับเน้นที่4นะครับตามนี้เลยชนชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ เด่น4 5เน้นที่4นะครับ4 7 4 8 4 9 4 0 4 1นะครับส่วน5คือตัวรอง5 7 5 8 5 9 5 0 5 1ส่วน6คือตัวรองนะครับ ถ้า6มาก็6 9 6 0 6 1นะครับ เน้นทางท้ายนะเน้นทางท้ายนะเน้นทางนี้นะทางนี้นะครับ เน้นทางนี้ส่วนทางนี้นี่เป็นตัวรองก็แล้วกันนะ เป็นตัวรองแล้วกันนะครับทางนี้นะครับ ขอเน้นที่4นะที่4นะครับตามนี้เลยครับชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นกันไปนะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับเมื่อวานนี้หลุดนะขออภัยด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆวันนี้ให้เอาคืนนะลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ